มาอีกแล้วค่ะ สารปรับปรุงดิน ชนิดพิเศษเกรดพรีเมียมของบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า มาถึงที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีอีกหนึ่งพ่วงกันเลยนะคะ ท่านใดที่สั่งจองไว้ จะนำไปดูแลบำรุงฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นลำไยทุเรียนก็สามารถมารับได้เลยนะคะ วันนี้ หนึ่งพ่วงค่ะ ลงที่สำโรงครึ่งหนึ่งแล้วก็มาลงที่นากระชายนะคะ อีกครึ่งหนึ่งสามร้อยยี่สิบกระสอบเลยทีเดียวนะคะ สต็อกไว้เป็นจุดๆ เหมาะมากเลยนะคะ ท่านใดที่ ทำลำไยแล้ว กำลังจะเตรียมต้นนะคะ เหมาะอย่างยิ่งสารปรับปรุงบำรุงดินของเราช่วยในเรื่องของอันดับแรกเลย ฟื้นฟูดิน ปรับปรุงคุณภาพดิน ปรับปรุงค่า พี เอช ในดินนะคะ ให้ดินนั้นมีสถานะความเป็นกลางเพื่อที่จะได้ดูดกินแร่ธาตุอาหาร ไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเลี้ยงลูกได้อย่างเต็มที่นะคะ นอกจากนั้นแล้วสารปรับปรุงดินของเรา ยังเป็น อาหารพืชนะคะ มีธาตุอาหารที่ครบถ้วนไว้สำหรับเสิร์ฟต้นไม้ทั้งครบทั้งสิบสี่ธาตุกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะคะ ธาตุหลักก็จะมี เอ็น พี เค ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเสริม แล้วก็ธาตุรองรวมแล้วนะคะ ในกระสอบนี้ อัดแน่น ธาตุอาหารที่ครบแล้วก็ยังมีสารปรับปรุงดินด้วยนะคะ สารปรับปรุงดินของเราก็จะมีดินมาร์ล โดโลไมต์ Carbon black นะคะ สามตัวนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ดินของเรานั้นกลับมาฟื้นฟูมีสภาพ ที่เหมาะแก่การใช้แล้วก็เพาะปลูกเพาะปลูกพืชทุกชนิด มันจะเป็นยิ่งเป็นลำไยทุเรียนนะคะ เหมาะอย่างยิ่ง เพราะว่าลำไยทุเรียนนั้นเป็นพืชที่ดูดกินอาหารเยอะมาก ในหนึ่งปีนั้นลำไยลำไยอ่ะจะดูดอาหารจากดินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงใบ เยอะมากทีเดียวนะคะ เพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องเนี่ย พี่น้องชาวสวนลำไยเนี่ยจะต้อง นำสารปรับปรุงดินชนิดพิเศษเกรดพรีเมียมของเราเนี่ยไปใช้ไปฟื้นฟูบำรุงดิน ฟื้นฟูสภาพต้น ตั้งแต่รากต้นใบเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะว่าจะได้ธาตุอาหารที่ครบถ้วนอย่างแน่นอนค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ในเรื่องของอาหารพืชหรือปุ๋ยที่จะไปฟื้นฟูปรับสภาพดินให้กับลำไยนะคะ ก็สามารถ ติดต่อเบอร์โทรทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือใน Facebook ลำไยเงินล้าน เกษตรเงินล้าน แล้วก็ครูเจี๊ยบเกษตรออนไลน์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ